สวัสดีครับ แม่ทางด้านโจชัวเซิร์กซี่นี่ดูเหมือนว่าจะอดย้ายไปอยู่กับหมาป่าโรม่าแล้วนะครับในเดือนนี้ ก่อนหน้านี้หมาป่าโรม่านี่ก็มีการติดต่อกับทางด้านโจชัวเซิร์กซี่นะครับมีการพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอแมนยูไฟเขียวอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่ปรากฏว่าแมนยูก็ไปวุ่นอยู่กับการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ครับก็เลยยังไม่สามารถจะให้คำตอบกับทางด้านโรม่าได้แล้วโรม่านี่ก็ได้แจ้งไปที่โจชัวเซิร์กซี่นะครับว่ารอไม่ไหวแล้วน้องตอนนี้พี่ไปเอานักเตะคนอื่นดีกว่านะครับแล้วหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านมาเล่นครับนักเตะของแอสตันวิลล่าครับ โรม่านี่ตอนแรกเริ่มต้นนะครับด้วยการที่อยากจะดึงทางด้านโจชัวเซิร์กซี่แล้วก็ทางฝั่งของรัสปาโดรีนะครับนักเตะของแอตเลติโกมาดริดไปอยู่ด้วยในตลาดหน้าหนาวนี้นะครับแต่ไม่สามารถที่จะบรรลุเรื่องของเงื่อนไขเรื่องของข้อตกลงเรื่องของสัญญาอะไรกันได้ครับเพราะฉะนั้นโรม่าไม่รอช้าครับไปเอานักเตะของทางด้านโอลิมปิกมาร์เซยนะครับแนวรุกรูบินิโอวาสนะครับแล้วก็มายืมตัวทางฝั่งของมาเล่นครับนักเตะของแอสตันวิลล่า มารูปแบบของการยืมยืมตัวนะครับแล้วก็พ่วงออปชั่นในการซื้อขาดที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ก็ใกล้เคียงกันกับที่ ยื่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับ Sporting Director ของโรม่าได้พูดถึงทางด้านโจชัวเซิร์กซี่นะครับบอกว่าคือฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดี ไม่มีการพูดนะเรื่องของทางด้านโจชัวเซิร์กซี่ครับแล้วก็ดูเหมือนว่าพวกเราดีคงไม่สามารถจะรออะไรได้ โจชัวเซิร์กซี่ได้รับการบอกกล่าวจากโรม่านะครับว่าคงจะไม่ได้ย้ายมาอยู่กับพวกเขาแล้วนะครับพวกเขาก็ move on จากทางด้านโจชัวเซิร์กซี่ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ฝั่งของเซิร์กซี่เป็นยังไงบ้างนะครับเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหเศร้าเสียใจแต่อย่างใดนะครับ แถมบอร์ดบริหารนี่ก็เชื่อนะครับว่าโจชัวเซิร์กซี่นี่น่าจะยังมีความสุขอยู่กับการที่ได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับถึงแม้ว่าจะเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากก่อนหน้านี้ไม่ค่อยจะได้รับโอกาสลงสนามสักเท่าไหร่แต่โจชัวเซิร์กซี่นะครับก็มีความรู้สึกว่าเออ พอมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมนี่มาเป็นทางด้านไมเคิลคาริกเขาอาจจะมีส่วนมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นก็ได้ครับแต่ว่าแหมโอกาสที่เขาจะติดทีมชาติไปลุยในศึกฟุตบอลโลกนี่ก็ดูแล้วคงจะยากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงนี้ก็เอาไว้ว่าตอนนี้โจชัวเซิร์กซี่นี่ก็คงไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับก็อยู่กับทีมไปเรื่อยๆก็ไปจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะครับแล้วหลังจากจบฤดูกาลนี้ก็ค่อยมาว่ากันต่อไปครับสำหรับอนาคตของนักเตะกองหน้าคนนี้ครับ อังเดรโอนาน่าบ้างนะครับแหมเงียบหายไปนานนะครับสำหรับผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนคนนี้ตอนนี้ก็กลับมาพูดถึงทางด้านอังเดรโอนาน่าอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมครับ โดยทางฝั่งของอังเดรโอนาน่านี่ตอนนี้ก็ย้ายไปเล่นในลีกของตุรกีนะครับไปอยู่กับทางด้านทรัพซันสเปอร์ ไม่มีออปชั่นในการซื้อขาดแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับเป็นแค่เรื่องของการยืมตัวเท่านั้นเองตอนที่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์แต่จากอินเตอร์มิลานนี่ราคาค่าตัวรวมๆ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์นะครับซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม เอริกเทนฮากครับไปโน้มน้าวบอร์ดบริหารของแมนยูครับบอกว่านี่แหละเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดนะครับนี่เป็นผู้รักษาประตูที่น่าทำผลงานได้ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนยูแล้วบอร์ดบริหารก็เชื่อครับเชื่อแล้วเป็นยังไงล่ะครับโหโดนด่าซะเละเลยคือถามว่าแลมเมนกับโอนาน่าเป็นยังไงครับช่วงนี้แลมเมนก็เสียประตูเยอะนะนะครับแต่ว่าแลมเมนนี่คือแบบ แฟนปีศาจแดงชอบและก็รักในตัวของเด็กคนนี้นะครับยังมีอนาคตนะครับและที่สำคัญคือเขาไม่ได้ออกอาการไม่ได้แบบทำตัวให้มันแบบดูขออนุญาตนะครับทำตัวให้มันกลางอะนะครับไม่เหมือนกับทางด้านโอนาน่าครับ แล้วทีนี้เขาจะมีโอกาสกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหมนะครับผู้จัดการทีมคนใหม่โอเคเรื่องของไมเคิลคาริกไม่ต้องไปพูดถึงนะครับหลังจากไมเคิลคาริกเนี่ยเขาจะได้กลับมาไหมทีมทอล์กออกมาฟันธงนะครับรวมถึงท่านดีนโจนด้วยนี่ก็นักข่าวสายแมนยูนี่ออกมาฟันธงพร้อมๆกันเลยนะครับบอกว่า there will be no way back for Onana นะครับก็คือไม่มีทางนะครับที่โอนาน่าเนี่ยจะกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพราะว่าสโมสรนี่มองว่าพอได้แล้วครับสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้และพวกเขานี่ตั้งเป้าเลยนะครับว่าต้องการที่อยากจะออฟโหลด ทางด้านโอนาน่านะครับอย่างถาวรในซัมเมอร์นี้ก็ได้แต่หวังนะครับว่าทางด้านทรัพซอนสเปอร์เนี่ยจะยอมครับซื้อทางด้านโอนาน่าไปอยู่กับทีมด้วยแบบถาวรเลยครับลองดูฟอร์มการเล่นของเขาอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับปัจจุบันโอนาน่านี่รับค่าเหนื่อยอยู่ที่สัปดาห์ละ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์นะครับแล้วก็มีออปชั่นมีสัญญาที่อยู่กับแมนยูนู่นนะครับบวกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้มีการพูดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะมีการติดต่อไปที่โทมัสทูเคิลกับฝั่งของเดอซาบี้อย่างแน่นอนนะครับในการที่จะดึงเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แล้วก็ริโอ เฟอร์ดินานด์นี่ก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไปเอาทางด้านโรเบโตเดอซาบี้เนี่ยเข้ามาคุมทีมแทนจะดีกว่านะครับตอนนี้เดอซาบี้นี่เป็นผู้จัดการทีมของทางด้านโอลิมปิกมักเซยนะครับแหมเข็นเมสันกรีนวูดชนิดที่เรียกว่าโด่งดังไปเลยตอนนี้ครับฟอร์มฮอตมากๆครับ โดยริโอนี่ได้ระบุนะครับว่าจริงๆแล้วคือโอเคมันก็มีหลายชื่อนะครับอย่างทางฝั่งของเดอซาบี้นะครับอย่างฝั่งของทางด้านโทมัสทูเคิลนี่ก็เป็นผู้จัดการทีมที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าเดอซาบี้ครับผมบอกคุณเลยนะนะครับคือแผนไหนก็ตาม ที่เขาจะเอามาใช้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือแผนที่เขาจะลงเล่นเนี่ยคือเขาเป็นโค้ชที่ดีมากๆครับเขาสามารถจะให้นักเตะนี่เล่นตามนั้นได้นะครับสามารถทำงานกับนักเตะได้นะครับ ผู้จัดการทีมคนนี้เป็นคนที่พร้อมจะเอา passion นะครับมี passion นะครับสามารถทำให้ทีมเนี่ยกลับมาลุกเป็นไฟได้อีกครั้งหนึ่งขนาดนั้นเลยนะครับเขาสามารถที่จะมาคุมทีมนี้ได้ครับทีมที่ต้องบอกครับว่าโหกำลังแตกสลายครับเขาสามารถที่จะเจาะไปที่นักเตะแต่ละคนแต่ละคนสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของนักเตะนะครับแล้วก็ทำให้นักเตะเนี่ยกลับมามีความแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าชื่นชมเดอซาบี้เยอะมากๆครับ ในขณะที่บางคนก็เชียร์นะครับว่าเอ้ยไปเอาทางฝั่งของชาบี้อลองโซไหมสกายสปอร์ตนี่ก็บอกนะครับว่าแมนยูน่าก็น่าจะไปเอาชาบี้อลองโซนะนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นอดีตนักเตะของแมนยูแต่ว่าก็น่าที่จะประสบความสำเร็จนะครับถ้าหากมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ที่พอปาร์เกอร์ก็ยังคงแนะนำนะครับว่าน่าจะเอาทางด้านโอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับผู้จัดการทีมของทางด้านคริสตัลพาเลสแมนยูนี่แหมเต็มไปหมดนะครับเรื่องของผู้จัดการทีมตอนนี้ยังไม่ได้มีการแต่งตั้งอะไรนะครับยังไม่ได้มีการพูดคุยครับน่าจะเว้นช่องว่างเอาไว้อีกสักระยะหนึ่งครับแล้วหลังจากนั้นนี่ก็ค่อยมีแนวความคิดค่อยไปนั่งพูดคุยนะครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยจะไปติดต่อดึงใครครับ บาร์เซโลนาครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกนะครับว่าหัวการแพทย์จริงๆเลยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการระบุนะครับว่าบาร์เซโลนานี่คือ ได้มีการระบุชัดเจนนะครับว่าพวกเขานี่ต้องการอยากจะให้มาคาราฟอร์ดอยู่กับทีมต่อไปนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ได้แจ้งไปที่มาคาราฟอร์ดแล้วนะครับบอกว่าพึงพอใจมากกับฟอร์มการเล่นของทางด้านแรชชี่ครับพร้อมที่จะให้เขาอยู่กับทีมต่อแต่คือเขาต้องการที่อยากจะให้มาคาราฟอร์ดอยู่กับทีมต่อแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากจะจ่ายเงินให้กับแมนยูตามที่เขียนไว้ในออปชั่นนะครับ คือตอนที่มีการเซ็นสัญญายืมตัวกันนี่แมนยูก็เขียนออปชั่นในการซื้อไว้ที่สามสิบล้านยูโรต้องบอกว่าถูกแสนถูกนะครับใครๆมองก็มองว่าตัวเลขนี้เนี่ยมันถูกเกินความเป็นจริงเสียด้วยซ้ำไปแต่ปรากฏว่าบาร์เซโลนาเอาอีกแล้วครับล่าสุดบาร์เซโลนาบอกว่านะครับพวกเขาจะเซ็นกับมาคาราฟอร์ดแต่ว่าแมนยูจะต้องลดราคาค่าตัวลงไปกว่านี้อีกจะบ้าเหรอใครจะไปลดราคาลงไปกว่านี้แค่นี้ก็ ถูกยังอะไรแล้วเด็กคุณได้ของดีราคาถูกมากๆเลยนะ แถมเขาจะบอกนะครับว่าถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ไม่ขายมาคาราฟอร์ดราคาที่ถูกกว่านี้พวกเขาก็จะใช้วิธีว่างั้นขอยืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาลละกันนะครับแล้วก็ค่อยมีออปชั่นในการซื้อขาดในภายหลังก็ได้ครับน่ะดูดิยืมตัวสองฤดูกาลซ้อนๆคือบาร์เซโลนานี่เขามองว่าเขาถือไพ่ได้เปรียบตรงที่ว่าตัวของมาคาราฟอร์ดเองนี่คือออกนอกหน้านอกตาอยู่แล้วนะครับว่าต้องการที่อยากจะอยู่กับทางด้านบาร์เซโลนาครับสโมสรไหนจะมานี่ก็ไม่เอานะแต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะนะครับถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการแต่งตั้งผู้จัดการทีมเนี่ยหลังจากจบฤดูกาลนี้แล้วเป็นคนที่อาจจะมองเห็นมาคาราฟอร์ดว่าเออน่าจะกลับมาทำงานกันได้นะครับมาคาราฟอร์ดเนี่ยอาจจะยังคงมีความสามารถอยู่บ้างนะนะครับน่าจะเอากลับมาแล้วก็มา ทำมาขัดสีฉวีวรรณใหม่อ่ะนะครับแล้วอาจจะกลับมาเป็นมาคัสแรชฟอร์ดสมัยเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเออไม่แน่เหมือนกันนะครับอาจจะได้อยู่กับแมนยูต่อก็ได้นะครับไม่ต้องไปง้อทางด้านบาร์เซโลนาแต่ดูแล้วตรงนั้นนี่แหมก็ต้องมาอย่างที่บอกครับว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนแล้วกันนะครับว่าผู้จัดการทีมคนใหม่เนี่ยจะเป็นใครครับแล้วก็เขามีแนวความคิดเรื่องของนักเตะอะไรยังไงบ้างครับแต่ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าบาร์เซโลนานี่แหมสุดๆจริงๆครับ และกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ